สวัสดีค่ะ หมอจริงนะคะ หายกันไปหลายอาทิตย์เลยนะคะ ต้องขออภัยมากๆเลยนะคะ ที่ผ่านมานะคะ หมอได้เอาคลิปสัมภาษณ์นะคะ ของทางมหิดลที่หมอได้ไปพูดคุยกับคุณหมอเอิญนะคะ แล้วก็เอามาลงนะคะ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมายุ่งมากๆเลยค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ หมออยู่ที่แผนก consult นะคะ หรือว่าแผนกที่ให้คำปรึกษานะคะสำหรับโรงพยาบาลเด็กที่ทัฟส์นะคะ แล้วก็ต้องทำงานเนี่ยเยอะมากเลยบางเสาร์อาทิตย์ก็อยู่เวรอีกนะคะ แล้วก็เลยไม่ได้มีเวลามาอัดวิดีโอเลยนะคะ ก็ช่วงนี้นะคะก็รู้สึกว่างานหนักน้อยลงนะคะ เรียนน้อยลงก็เลยโอเค ได้กลับมาอัดวิดีโอแล้วนะคะ ต้องขออภัยจริงๆที่หายไปนานนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอจะมาพูดถึงเรื่อง Imposter Syndrome นะคะ หรือว่าความรู้สึกที่ว่าตัวเองเก่งไม่พอนะคะหลายคนคงเคยรู้สึกแบบนี้ใช่ไหมคะ โดยเฉพาะในยุคที่โซเชียลมีเดียเนี่ยมีการให้เราเนี่ยมองเห็นความสำเร็จของคนอื่น หรือว่ามองเห็นชีวิตดีๆของคนอื่นมากมายนะคะ ก็อาจจะรู้สึกว่าเออตัวเองเนี่ยเก่งไม่พอได้นะคะ รู้สึกว่ามีการเปรียบเทียบได้นะคะสำหรับบางคนนะคะที่ประสบความสำเร็จในชีวิตหลายอย่างแล้วเราอาจจะเห็นโอ้เพื่อนที่แบบเรียนเก่งมากเลย สอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ดีๆ หรือว่าเพื่อนร่วมงานที่เงินเดือนสูงนะคะ เป็นถึงเจ้าคนนายคนแต่ว่าบางคนก็ยังรู้สึกว่าตัวเองเก่งไม่พอก็มีเหมือนกันนะคะ โดยในเรื่องนี้นะคะได้มีนักจิตวิทยาที่ชื่อว่าพอลีนโรสแคลนนะคะ เขาได้ศึกษาไว้นะคะ เพราะว่าเขาเองก็เคยเป็นหนึ่งในคนที่รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันนะคะ ว่าตัวเองเก่งไม่พอ โดยตอนที่พอลีนเนี่ยได้เรียนชั้นบัณฑิตวิทยาลัยนะคะ หรือว่าปโทปเอกนั่นเองนะคะ พอลีนเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ค่อยมีความมั่นใจในความสามารถของตัวเองนะคะ เวลาที่ทำข้อสอบเนี่ยก็จะจำข้อที่ทำได้ผิดนะคะ มากกว่าข้อที่ทำได้ถูก แล้วก็รู้สึกกลัวว่าตัวเองจะสอบตกนะคะ แล้วก็เป็นกังวลอย่างมากเลยนะคะ แล้วทีนี้นะคะพอพอลีนเนี่ยได้ทำงานเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนะคะ พอลีนก็สังเกตว่านักศึกษาเนี่ยก็มีความรู้สึกคล้ายๆเธอเลยนะคะ ก็คือมีความรู้สึกว่าตัวเองเก่งไม่พอ ทั้งๆที่นักศึกษาคนนั้นเนี่ยก็สอบเข้ามาด้วยคะแนนที่สูงมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังมีคนหนึ่งนะคะ มาพูดกับเธอว่าเขาเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยแอบอ้างว่าเป็นคนเก่ง แล้วก็อยู่ท่ามกลางเพื่อนที่เก่งๆเหล่านั้นนะคะ แล้วพอลีนก็รู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่นักศึกษาคนเดียวที่คิดแบบนี้นะคะ มันยังมีอีกหลายคนเลยนะคะที่คิดแบบนี้ เขาก็เลยไปทำการศึกษาเพิ่มเติมกับนักจิตวิทยาอีกท่านนะคะ ที่ชื่อว่าซูซานเอมนะคะ เขาก็สัมภาษณ์ผู้หญิงนะคะ เป็นจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คนนะคะ ซึ่งผู้หญิงเหล่านั้นเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นผู้หญิงเก่งนะคะ เพราะว่าประสบความสำเร็จทางด้านการเรียนแล้วก็หน้าที่การงานอีกด้วยนะคะ แล้วทีนี้นะคะสิ่งที่พอลินค้นพบก็คือว่า แม้ว่าจะมีหลักฐานชัดเจนว่าผู้หญิงเหล่านั้นเนี่ยเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นคนเก่งนะคะ แต่ว่าก็ยังมีบางคนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งอยู่ดีนะคะ บางคนเนี่ยบอกว่าที่ตัวเองเข้ามาตรงนี้ได้เพราะว่าโชคช่วยนะคะ หรือว่าบางคนก็บอกว่าคนอื่นเนี่ยประเมินความสามารถของเธอสูงเกินไปนะคะ จริงๆแล้วเธอก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนี่มีแบบนี้เหมือนกันนะคะ พอลีนก็ได้ตีพิมพ์การศึกษานี้นะคะ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด นะคะ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของคำว่า imposter phenomenon นะคะ คำว่า imposter เราคงเคยได้ยินกันนะคะ แล้วก็คำนี้นะคะก็ใช้อย่างแพร่หลายเป็นคำว่า imposter syndrome imposter อะไรต่างๆนะคะ ซึ่งถ้าแปลเป็นภาษาไทยแล้วเนี่ยหมอคิดว่าน่าจะแปลว่าเป็นภาวะที่รู้สึกว่าตัวเองเก่งไม่พอนะคะ รู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสามารถด้านนั้น แล้วก็กลัวที่คนอื่นจะรู้ว่าเราเนี่ยไม่เก่งจริงอย่างที่คนอื่นเห็นนะคะ คนที่มีภาวะ imposter syndrome นะคะ ก็จะมีลักษณะดังต่อไปนี้ค่ะ คือ หนึ่ง รู้สึกว่าคนอื่นคิดว่าตัวเองเก่งกว่าที่ตัวเองเป็นนะคะ สอง กลัวว่าคนอื่นจะพบว่าจริงๆแล้วเขาเนี่ยไม่มีความสามารถอย่างที่คนอื่นคิดนะคะ สาม เขามักจะจำเหตุการณ์ที่ทำผิดพลาดได้มากกว่าเหตุการณ์ที่ทำถูกต้องนะคะ สี่ คือมันยากที่เขาจะยอมรับความชมจากคนอื่นค่ะ ห้า ก็คือเขามักกลัวที่จะทำงานล้มเหลว ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะทำงานได้ดีก็ตามนะคะ อันนี้มันเป็นหนึ่งในข้อคำถามที่พอลินได้คิดค้นขึ้นมานะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลายข้อเลยนะคะ หมอยกตัวอย่างมาแค่ ห้า ข้อนี้เองนะคะ ทีนี้เจ้า imposter เนี่ยจะบอกไว้ก่อนว่ามันไม่ใช่ภาวะทางการแพทย์นะคะ ไม่ใช่โรคนะคะ แต่ว่ามีคนพูดกันอย่างแพร่หลายเลยนะคะ แล้วก็เป็นอาการที่หลายคนเนี่ยอาจจะรู้สึกแบบนี้นะคะ แล้วทำไมคนเหล่านั้นถึงรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าเมื่อคนเหล่านั้นเนี่ยทำได้นะคะ เขาก็จะคิดว่าก็มีคนอื่นที่ทำได้เหมือนกับเขา หรือว่าอาจจะทำได้ดีกว่าเขาเช่นกันนะคะ เขาก็เลยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เก่งกว่าคนอื่นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ภาวะเนี่ยไม่ได้เกิดเฉพาะแค่คนเก่งเท่านั้นนะคะ คนทั่วไปธรรมดาก็รู้สึกแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ ว่าตัวเองเก่งไม่พอ เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยหลายครั้งเนี่ยมักจะมีความกังขาในความสามารถของตนเอง ซึ่งเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นได้ค่ะอ่าแล้วถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่าตัวเองเก่งไม่พอ เรารู้สึกว่าโอ้เนี่ย imposter เนี่ยมันเข้ากันได้กับตัวฉันนะคะ เราจะทำยังไงนะคะ อันดับแรกเลยก็คือรู้ก่อนว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้นะ หมออยากจะให้กำลังใจว่าเราไม่ได้เป็นคนเดียวที่รู้สึกแบบนั้นนะคะ คนอื่นก็รู้สึกแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ มันเป็นภาวะที่เกิดขึ้นแล้วก็สามารถจัดการได้นะคะ การที่เราแบ่งปันประสบการณ์ว่าเรารู้สึกแบบนี้กับคนอื่นนะคะ แล้วก็ได้ยินคนอื่นพูดถึงภาวะนี้เช่นกันนะคะ เราก็จะรู้สึกว่าโอ้เราไม่ได้โดดเดี่ยวนะ แล้วเราก็ไม่ได้คิดไปเองว่าเราเนี่ยเป็นคนไม่เก่งนะคะ คนอื่นก็ คิดแบบนี้ได้เช่นกันนะคะ หมออยากจะแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ ก็คือตอนที่ปีที่แล้วนะคะ หมอได้ไปเข้าร่วมงานประชุมวิชาการจิตเวชเด็กนะคะ แล้วก็มีอาจารย์ที่คือเราเชิญอาจารย์มาสามท่านนะคะ ท่านแรกนะคะเป็นอาจารย์ที่เพิ่งจบใหม่นะคะ ท่านที่สองเป็นอาจารย์ที่ทำงานมาระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็ท่านสุดท้ายเป็นอาจารย์อาวุโสที่ทำงานมาจนใกล้เกษียณแล้วนะคะ โดยเชิญมาให้คำบรรยายสำหรับนักศึกษาแพทย์ หรือว่าแพทย์ประจำบ้านที่กำลังเรียนจิตเวชเด็กอยู่นะคะ แล้วก็อาจารย์คนแรกนะคะ ซึ่งเป็นอาจารย์ที่เพิ่งจบใหม่เนี่ยได้แชร์ประสบการณ์ให้ฟังว่าตอนที่อาจารย์นะคะเรียนจบแล้วก็ได้รับการตอบรับเข้าทำงานที่มหาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งนะคะ อาจารย์ก็รู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองเนี่ยเก่งไม่พอนะทำไมเขาถึงเรียกตัวอาจารย์เนี่ยไปทำงานที่มหาวิทยาลัยดังๆเหล่านั้นนะคะ แล้วอาจารย์อาวุโสนะคะก็บอกว่าโหเนี่ยผมเป็นเหมือนกันเลยนะ ตอนที่ผมเพิ่งจบนะ ก็ได้รับคำเชิญจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะคะ ไปทำงานแล้วก็เขาก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เก่ง แล้วก็ทำไมถึงได้รับการเชิญเหล่านั้นนะคะ แล้วอาจารย์อาวุโสก็บอกว่าเนี่ยความรู้สึกเนี้ยมันก็เกิดขึ้นได้นะ แล้วก็ถึงแม้ว่าจะแก่ขึ้นมาแล้วก็ยังเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะ พอหมอได้ยินเหล่านั้นนะคะ หมอก็เลยรู้สึกว่าโหเนี่ยขนาดระดับอาจารย์ที่เก่งๆ แล้วก็เป็นคนที่มีความรู้มากมาย มีหลายคนที่นับถือท่านนะคะ ก็ยังมีความรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งเหมือนกันนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเรารู้สึกแบบนี้นะคะ การที่ฟังประสบการณ์ชีวิตของคนอื่นก็จะช่วยได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือให้เราเนี่ยไม่ควรจะเปรียบเทียบความสามารถของตัวเองกับคนอื่นนะคะ แต่ว่าให้เปรียบเทียบความสามารถของตัวเองกับเมื่อวานว่าเออเนี่ยเราพัฒนาขึ้นมาได้อีกขั้นหนึ่งแล้วนะ เราเก่งขึ้นไปอีกก้าวหนึ่งนะ ถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่ได้อยู่ในจุดที่เราต้องการ แต่ว่าเราก็สามารถพัฒนาไปถึงจุดนั้นได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องทุบตีตัวเอง ไม่จำเป็นต้องต่อว่าตัวเองว่าตัวเองไม่เก่งนะคะ เพราะว่าเราก็มีดีในแบบของเรา ทุกคนมีความสามารถของตัวเองนะคะ โอเค พอฟังเรื่องราวเหล่านี้จบแล้วก็หวังว่าคนที่เข้ามาฟังในคลิปนี้นะคะ จะเข้าใจภาวะ Imposter Syndrome มากขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าตัวเองเก่งไม่พอเนี่ย ก็ให้นึกถึงว่าโออาการเนี้ยมันมีที่มาที่ไปยังไงนะคะ การได้เห็นว่าคนอื่นก็มีความรู้สึกแบบนี้เช่นเดียวกัน ก็จะช่วยได้นะคะ แล้วก็การแชร์ประสบการณ์ การฟังเรื่องราวของคนอื่นก็จะช่วยได้เช่นกันนะคะ ก็คงไม่เป็นไรที่เราจะรู้สึกแบบนั้นนะคะ แต่ว่าเราก็มีความสามารถของเรา เราไม่ได้แอบอ้างว่าตัวเองเป็นคนเก่ง เรามีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตัวเอง แล้วก็มีความสามารถอย่างที่เราเป็นนะคะ ไม่ต้องเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น แล้วก็ไม่ต้องนำความรู้สึกนั้นมาบั่นทอนคุณค่าของตัวเองค่ะ โอเค คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ อย่าลืม anyone can be anything ทุกคนสามารถมีความสุขและประสบความสำเร็จได้ในแบบของตัวเอง ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย นักจิตวิทยาแล้วแล้วเป็นอาจารย์ เป็นอาจารย์เขาเรียกว่าอะไรอะ ดังนั้นถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกแบบนี้นะคะ เราให้รู้ว่าตัวเอง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่